อัปเดตใบเตยร้องไห้ขึ้นศาลคดี Forex-3D ดีเจแมนโอบกอดไม่ห่าง เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ทนายอมรกุศล ทนายความของใบเตยสุธีวัน หนึ่งในจำเลยคดีฉ้อโกงแชร์ Forex-3D เดินทางมาถึงห้องพิจารณาคดีที่ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เพื่อรอตรวจพยานหลักฐานอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ศาลมีคำสั่งให้เลื่อนนัด โดยมีลุกชาญวิทย์น้องชายของใบเตยมารอฟังคำพิจารณาคดีด้วย นอกจากนี้ก็มีซาร่าคาซิงกินีภรรยาของแดเรียลยังฮุนไซ หนึ่งในจำเลยคดีแชร์ Forex-3D ก็เดินทางมาร่วมฟังการพิจารณาคดีด้วย เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาที ดีเจแมนพัฒนพล เดินทางมาถึงห้องพิจารณาคดี หลังจากนั้นใบเตยก็เดินตามมา ทั้งคู่นั่งฟังการตรวจพยานหลักฐานข้างกัน และพูดคุยกันตลอดเวลา ใบเตยมีสีหน้าเคร่งเครียด ดีเจแมนต้องเอามือโอบกอดใบเตยจากด้านหลังตลอดเวลา เนื่องจากภรรยาร่ำไห้อย่างหนัก จนต้องใช้ทิชชู่ซับน้ำตาตลอดเวลา ทั้งคู่ก็ผอมลงมาก ดีเจแมนผิวคล้ำขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ทนายอมรและลุกส์ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์